สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็มาลงหมายแม่น้ำปราจีนครับผม อยู่ข้างๆโรงสูบครับ ที่ว่า4-5 เดือนมาก่อนที่ผมมาลงครับผม ก็น้ำเพิ่งลงครับ แล้วผมก็เพิ่งมาลงครั้งแรกครับ ตั้งแต่3-4 เดือนที่ผ่านมาครับ ก็น้ำตอนขึ้นเนี่ยลงไม่ได้ครับ ก็น้ำก็จะขึ้น ประมาณนี้ครับ ถึงนี้ครับผม นี่ครับ รอยดินยังแตกอยู่เลยครับ มาสายๆครับ วันนี้มา5 โมงเช้าครับผม ก็มีเวลาอยู่กี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงครับ อยู่ถึงแค่บ่าย 2ครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับเพิ่งลงไปเมื่อกี้ครับ3 คันครับผม เพิ่งมาถึงครับ มาถึงก็เอาเลยครับ ลงเลยครับเพราะว่ามีเวลาน้อยมากครับผม นี่ครับสภาพหมายครับเป็นแม่น้ำปราจีนครับผม บ้านหาดยางครับ ก็ลงไป3 คันครับ ก็จะใส่กระดิ่งสักหน่อยครับเพียงว่าจะมีเสียงดังกิ้งก้างกิ้งก้างบ้าง แดดร้อนจ้าเลยครับวันนี้ครับ โอ้แดดร้อนมากครับผม นี่ครับแดด ครับลงไป3 คันครับผม ก็จะมีเรือชาวบ้านครับเขาตกกุ้งครับผม อยู่กลางแม่น้ำฝั่งนู้นครับ ตกกุ้งครับ น่าจะเป็นชาวบ้านแถวๆนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผม ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับผม ติดตามครับผม ว่าจะมีแต้มให้ชมหรือเปล่าครับผม ไปครับ ติดตามครับ นี่ครับผมคันกลางครับผม น่าจะเป็นสังวาสนี่แหละครับ ไปครับ ไปลุ้นกันครับผม นี่ครับผมไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ น่าจะเป็นปลากดหรือว่าปลาอะไรครับผมไม่รู้ครับ คล้ายๆปลากดครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม เป็นปลาหนังครับปลาเนื้ออ่อนครับผม ไปครับไปติดตามต่อครับผม นี่ครับผมผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงครับ ก็ยังได้ปลาแค่แต้มเดียวครับผมเงียบกริบครับผม ว่าจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นครับขยับมาอีกสักหน่อยนึงครับผม ไม่ไกลครับผมใกล้ๆครับ ตรงนี้เหมาะเลยครับผม เดี๋ยวครับไปดูเลยครับ แต่งั้นเงียบครับ ปลากินแค่แต้มเดียวครับผม นี่ครับจะขยับมาตรงนี้ครับ แต่ว่าดินก็จะแฉะๆนิดนึงครับผม ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าไม่แฉะมากครับ นี่ครับผมตรงนี้กว้างด้วยครับผม แต่ว่าจะมีไม้ปัก กั้นหน่อยครับผม แต่ว่าไม่น่าเป็นไรครับผมเพราะว่าหน้ามันสวยครับหน้ากว้างครับตรงนี้ครับ นี่ครับผมสภาพครับผม เดี๋ยวเราย้ายมาตรงนี้เลยครับผม ก็ไม่ไกลครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องครับผมตรงนี้แหละเหมาะแล้วครับ นี่เลยครับผมเหมาะเลยครับตรงนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปย้ายหมายกันครับผม วู้นครับผมคันแรกครับผม ต่อไม้บังครับผม น่าจะกินแล้วครับสงสัยจะเป็นสังกวาสครับผมไปครับไปลุ้นครับผม ติดไม้หลุดครับผม นี่ครับ มาติดไม้ตรงฝั่งใกล้ๆนี่ครับ หลุดเลยครับเป็นปลาสังกวาดครับเมื่อกี้ครับ แต่ว่าติดกิ่งไม้หลุดแล้วครับผม ไปครับเอาใหม่ครับลุ้นต่อไปครับผม ก็เป็นปลากระมังครับผม กินพร้อมกันสองคันครับผม ไปครับไปติดตามต่อครับผม ตีไก่ไม่กินครับ ต้องตีใกล้ๆครับผมถึงจะกิน ไปครับไปลุ้นต่อไปครับผม คันแรกครับผม ดึงเบาๆครับไม่รู้ปลาอะไรครับผม ไปครับนั่นครับ ดึงแล้วครับ ผมมาแล้วครับผมกำมังไซส์สวยครับผม สวยมากครับตัวนี้ครับ นะครับ ไปติดตามต่อครับผม ไปครับผมลุ้นต่อครับผม เผื่อว่าจะได้แต้มเพิ่มอีกครับผม ไปครับติดตามครับผม นุ่นครับผมคันกลางครับผม ปากกาครับผม ตัวอ้วนปึ๊กครับผมอ้วนมากครับผมปากกาครับผม ไซส์ไม่ใหญ่มากครับผม ก็ไซส์ประมาณ น่าจะเกือบครึ่งโลได้มั้งครับผมนี่ครับ เป็นปากกาครับผม ไปครับไปติดตามต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเงียบแล้วครับ เริ่มจะไม่กินแล้วครับปลาเงียบครับตอนนี้ ตรงนี้ต้องใช้ไม้ใส่ครับผมไม่งั้นยุบครับดินยุบครับตรงนี้ นี่ครับ ตอนนี้เงียบมากครับผม ปลาเริ่มไม่กินแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นหมายธรรมชาติครับแม่น้ำปราจีนครับผม รอยน้ำท่วมครับ ต้นไม้ตายหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโรงสูบครับผม ว่าจะตีอีกสักพักนึงครับ ถ้าไม่กินก็จะเก็บของกลับบ้านครับผม เดี๋ยวไปลุ้นต่ออีกสักพักนึงครับผมเผื่อว่าจะมีแต้มเพิ่มครับ ไปครับไปลุ้นกันครับติดตามครับผม นู่นครับผมคันแรกครับผม คันแรกนู่นครับดึงเบาๆครับกระดิ่งดังเบาๆครับ ไปครับไปลุ้นกันครับผม คันนี้ไม่ได้ตัว ก็กินสองคันครับผม แต่ว่า ได้คันเดียวครับ อีกคันนี้เมื่อกี้ดึงมาหลุดครับผม ไปครับไปลุ้นต่อครับผม นี่ครับผมคันแรกครับผม ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแต้มสุดท้ายครับผม แล้วก็จะเก็บเบ็ดกลับบ้านเลยครับผม มันดึงสองที นะครับผม ก็เป็นปลากระมังครับผมนี่ครับ ก็น่าจะเป็นแต้มสุดท้ายครับผม เดี๋ยวก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ไปครับผมเดี๋ยวเก็บของเสร็จก็ไปลุ้น ว่าได้กี่แต้มกันครับผม ไปครับผม ว่าจะเก็บของคันนู่นกินแล้วครับผมนู่น น่าจะเป็นปลากระมังครับผม แต่ก็ดึงสองทีเบาๆครับผม ไปครับเดี๋ยวขึ้นเลยครับผม นี่ครับผมก็ปลากระมังครับไซส์พอๆกันครับผมไซส์กำลังทอดครับผม นะครับเดี๋ยวเก็บคันนั้นขึ้นครับผม ครับผมก็ เก็บของเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปอัปเดตปลาครับผม ว่าได้กี่ตัวกี่แต้มกันครับผม ก็เป็นหมายธรรมชาติครับเป็นแม่น้ำปราจีนครับผมบ้านหาดยางครับผมติดกับโรงสูบครับผม ก็สภาพหน้าหมายสวยครับผม ตอนนี้น้ำมันขึ้นอยู่ครับผม ไปครับไปดูปลาครับผม นี่ครับผมปลาวันนี้ครับ ก็ถือว่า ก็ได้ประมาณ10 กว่าแต้มครับผมก็ถือว่าไม่แห้วครับผม ก็ปลากระมังไซส์กำลัง พอทอดครับ แล้วก็มีปลากา ตัวหนึ่งครับผม ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าไม่แห้วครับผมก็ไซส์สวยๆครับผม นี่ครับ เป็นปลาแม่น้ำหมายธรรมชาติครับ ก็ที่แรกก็ตกอยู่ตรงนู้นครับ ตรงที่รถเครื่องจอดครับ ตรงนั้นเข้าตัวเดียวก็เลย มันไม่เข้าก็เลยย้ายมาตรงนี้ครับผม เหยื่อก็ยังเหลือหน่อยหนึ่งครับผม ยังไม่หมดครับ ไปครับผมกลับบ้านคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามครับผม จะได้เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปครับผม ไปครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ก็สวัสดีครับผม